เอาละเอาละ
ช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ เจ ซี New Zealand Placenta Cream นะคะ ครีมรกแกะช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ แล้วก็แน่นกระชับดูอ่อนกว่าวัยหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ห้าพัน สาขาร้าน Help Choice แล้วก็ร้าน Lab ค่ะนะจ๊ะ
เอาละค่ะช่วงนี้เรามารับสายคุณผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าโทรเข้ามาแล้วชื่อคุณแนนนะคะ
คุณแนน
สวัสดีค่ะคุณแนน
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณแนนทักทายน้อง Grace เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เกด
สวัสดีค่ะ
คือโหยดีใจนะเขาติดก็คือชื่นชอบพี่เกดมากๆเลยค่ะ แล้วก็โหวตให้พี่เกดตลอดนะคะ
อื
โอ้
แล้วก็
ม
ขอบคุณค่ะ
พี่เกดเป็นตัวอย่างแบบว่าในการดำเนินชีวิตหนูมากคือแบบเอาพี่เกดมาเป็นตัวอย่างในการสู้ในการใช้ชีวิตอะค่ะก็พี่เกดอย่าท้อนะคะสู้ต่อไป
อืม อ่าน้องแนนมีอะไรจะถามน้อง
ค่ะ
Grace ไหมคะ
ถามเหรอคะ
อ่ามีอะไรอยากถามไหม
ก็อยากถามว่าเอ่อในบ้านพี่เกดสนิทกับใครมากที่สุดคะ
อ่าในบ้านสนิทกับใครมากที่สุด
อ่า
ก็ความจริงแล้วก็คือเราสนิทกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
สนิททุกคนอืม
ทั้งแปดคนเลย เพราะว่า เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่รอบ ยี่สิบ คนรู้จักกันมานานแล้ว
อืม
แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่า
อืม
หนูจะสนิทกับพี่เกดมากหน่อยค่ะเกด
เพราะอยู่ห้องเดียวกัน
ค่ะก็นอนด้วยกันก็เป็นผู้หญิงอยู่กันอยู่สองคนค่ะ
นะคะ อ่า สนิทกับพี่เกดมากที่สุดน้องแนน
ค่ะเอ้ย
นะคะ
จะเห็นพี่เกดออกพี่โตโน่และเศร้าเลยแล้วพี่เกดสนิทกับพี่โตโน่มากไหมคะ
ก็สนิทนะคะก็สนิท
อ่า
เท่าๆ
สนิทกับทุก
สนิททุก
กัน
คน เพราะ
คน
ค่ะ
ว่าอยู่อยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะจ๊ะโอเคขอบคุณนะน้องแน
อ่ะโอเคนะน้องแน น
น
ค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่
ค่ะ
ะ โอเคนะ
ะ
สู้ๆนะ
อ่ะ
คะ
คะพี่เกด
จ้
สู้ๆ
ขอบคุณค่ะ
า
ค่ะ
อ่ะมามาต่อที่ของพี่แหม่มกันบ้าง
มีคำถามค่ะจากน้องมะนาว ถามว่าวันเกิด Grace อยากได้อะไรเป็นพิเศษ
อืมวันนี้ด้วย
ค่ะก็ไม่อยากได้อะไรมากค่ะ ขอแค่ทุกคนรักเกรซก็พอแล้วค่ะ
โอ้
นี่
โห
น่ารักมากๆนะคะ
นี่เสียงแฟนคลับข้างนอกนะอ
ขอแค่ทุกคนืรักเกรซก็โอเคแล้วนะคะสำหรับวันเกิดปีนี้อ่ะพี่ดอยมีอะไรถาม
ม ใช่แล้ว พี่เราก็ไม่มีอะไรเพราะว่าเมื่อสักครู่น้องแนนถามให้แล้วในนี้มีถามแบบว่าสนิทกับใครมากที่สุดนะคะอ่ะมางั้นเราต่อกันด้วยให้น้อง
อ๋อเหรอคะ อ่าโอเค
Grace ฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านทั้งห้าคนดีกว่า
อีกห้าคนด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะก็คนที่ได้อยู่ต่อนะก็
<laughs> มีลงเสียงด้วยเออ
ค่ะก็ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันเสาร์นะคะจะก็จะไปดูไปเชียร์คอนเสิร์ตนะคะ ก็คือทุกคนเก่งมากๆ แล้วก็อยากจะโชว์อยากจะให้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่ทำเต็มที่นะคะ
อื
ค่ะทำเต็มที่นะคะนะคะยังมีอีกืสายหนึ่งยังมีอีกสายหนึ่งอ่ะก่อนที่จะหมดเวลาอ่ะสวัสดีค่ะ
ม อ ม อ๋อมีอีกสายหนึ่ง
น้องไม้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกับ
ครับสวัสดีครับ
คุยกับน้อง Grace เลยค่ะน้องไม้
ครับสวัสดีครับเกส คือเป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ แล้วก็ดูทุกๆวีคด้วย
อืม
พี่เกรซทำได้ดีมากครับ แล้วก็เชื่อใจครับว่าพี่เกรซจะมีการแสดงให้ผมดูอีกต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะน้องไม้
น้องไม้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
เห็นไหมดูสิมีแต่กำลังใจแล้วนี่เรายังไม่นับ
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส ที่ขึ้นมาแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ
เวลาเรามีน้อยมากคงต้องให้น้อง
ถูกต้อง
Grace เนี่ยเอ่อพูดอะไรถึงแฟนคลับของน้อง Grace ทั้งที่ทั้งที่อยู่หน้าประตูแล้วก็ที่อยู่หน้าจอโทรทัศน์แล้วก็อีก
หน้าห้องหน้าห้องเราหน้าห้องเรา ที่อยู่ทางบ้านด้วย
อีกอีกอีกหลาย ๆ ที่ด้วยนะคะ ทั่วประเทศเลยทีเดียว
เอออ่ะ
เอาเลยจ้า
ค่ะก็สำหรับทุกๆคนนะคะที่เชียร์ Grace ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณจริงๆที่ที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ก็มารักกันได้ขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ Grace จะตั้งใจทำงานแล้วก็ฝึกร้องเพลงให้มากๆแล้วก็จะร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังนะคะ
อืมได้ยินแล้วเนาะขอเสียงกรี๊ดนิดนึงโอเคโอ้ยเลิศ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 โอเค
เดี๋ยวฉันจะเอาหนังสติ๊กยิงคนนี้ก่อนเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจบรายการเรานะคะมี
อ่ะอ่ะ
The Star Daily วันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของน้อง
ค่ะ
Grace ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนเริ่มเข้ามานะคะ
ใช
สมัคร The Star เลยนะคะ
่
จนถึงวันที่ต้องออกจากบ้าน The Star แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นวันเหมือนกับวันเริ่มต้น เริ่มต้น วันเริ่มต้นตัวเองในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
ค่ะ
นะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะ
ขอบคุณนะคะโอเคสู้ๆนะลูกนะคะ คนเก่ง
จะมีใครสอนร้องเพลงไหมนะ
อืมติดตามได้หลังจากรายการของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ
อ่ะแล้วก็ในส่วนของการโหวตคะแนนอะไรคุณผู้ชมก็สามารถทำได้วิธีการเดิมเลยนะคะ
ใช่แล้ว
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วอะไรนะ
อะไรคะ
มีคนมาหา
มีคนมาหามาหา Grace เหรอคะใครคะ
ใครคะใครคะไหนขอดูใครให้สดมาก
ขอเชิญค่ะอ่า
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday เอาพวกเราเป็น Happy birthday to you Happy birthday to you.
อีกอันนึงอีกอัน หนึ่ง
อ่านะคะ
นี่หมดเวลาแล้
แล้ววันใช่แล้วอ่ะน้องดอวางไว้ก่อนไหมแล้ววันนี้นะคะ
ว นะนะนะ
รายการสองสาวเล่าเรื่องก็ต้องขอขอบคุณน้อง Grace มากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยเปิดใจกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
สู้ๆต่อไปน้อง
ก็ขอให้น้องมีหัวใจที่เข้มแข็งอย่างนี้
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีความพยายามความตั้งใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดตลอดเลยนะจ๊ะ
พี่จะรอเห็นนางเอกน้อง Grace เล่นละครของเราให้ดู
ใช่แล้ว แล้วพี่ก็จะเป็นกำลังใจเอาใจช่วยน้องด้วยนะคะค่ะ
นะคะ เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณมากนะคุณผู้ชม เราลากันไป สาม คนพร้อมกับรายการสองสาวเล่าเรื่องอีอีสวัสดีค่ะ
สองสาวเล่าเรื่องอีอีสวัสดีค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว